สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Reign Review ช่องของเราคือพื้นที่สำหรับคนรักรถที่ต้องการข้อมูลเชิงลึก รีวิวแบบละเอียดจริงไม่อวยไม่มโนและเน้นทุกมุมมองที่ผู้ใช้รถอยากรู้ ตั้งแต่ดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะความคุ้มค่าไปจนถึงประสบการณ์การใช้งานจริง และวันนี้ Thunder Reign Review จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ นั่นคือ Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก รถ Mini MPV หรูที่ถูกคาดการณ์ว่าอาจเข้ามาเปลี่ยนภาพจำของรถครอบครัวขนาดเล็กไปตลอดกาล Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่ชื่นชอบความหรูหราแบบ Alphard รุ่นใหญ่แต่ต้องการขนาดตัวรถที่เล็กลงขับง่ายขึ้นประหยัดขึ้นและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่า แนวคิดของ Alphard Mini คือการนำเอกลักษณ์ทั้งหมดของ Alphard ไม่ว่าจะเป็นความหรูความสบายภาพลักษณ์ระดับผู้บริหารมาย่อส่วนให้อยู่ในรูปแบบที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก ยังคงถอดแบบความสง่างามจาก Alphard รุ่นหลักกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบแนวตั้งโครเมียมให้ความรู้สึกพรีเมียมและทรงพลัง ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในเวลากลางวัน เส้นสายตัวถังดูเรียบหรูแต่แฝงด้วยความทันสมัย ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นตรงที่ให้ความรู้สึกมั่นคง ประตูสไลด์ไฟฟ้ายังคงเป็นจุดเด่นเพื่อความสะดวกในการขึ้นลง โดยเฉพาะในพื้นที่แคบหรือที่จอดรถในเมือง ด้านท้ายของ Alphard Mini สองพันยี่สิบหก ออกแบบให้ดูหรูและสะอาดตาไฟท้ายเลดเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งช่วยเพิ่มความกว้างและความพรีเมียมให้กับตัวรถ กันชนท้ายถูกออกแบบให้ดูเรียบแต่แฝงความสปอร์ตเล็กน้อย ทำให้รถคันนี้ดูไม่เชยและเหมาะกับทุกวัย เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก ยังคงยึดแนวคิดความสบายระดับเลานอก เบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงอาจเป็นหนังสังเคราะห์หรือหนังแท้ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย การจัดวางเบาะนั่งแบบ ห้า ที่นั่งหรือ หก ที่นั่งถูกออกแบบให้มีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะที่กว้างขวางเกินตัวรถขนาดเล็ก แผงแดชบอร์ดออกแบบในสไตล์เรียบหรู ใช้วัสดุนุ่มผสมผสานกับลายไม้หรืออลูมิเนียม เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมในทุกการสัมผัส ระบบหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอมาตรวัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนช่วยเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง รวมถึงระบบไฟ Ambient Light ภายในที่ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในช่วงเวลากลางคืน ในด้านสมรรถนะ Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความสมดุลระหว่างพลังและความประหยัด อาจเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดหรือไฮบริดเต็มรูปแบบ เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางรักโลกของโตโยต้าในยุคใหม่การตอบสนองของเครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งานในเมือง ขับนุ่มเงียบและไม่กระชากระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาเพื่อซับแรงสะเทือนได้ดี ให้ความรู้สึกนั่งสบายแม้ถนนไม่เรียบ ด้านความปลอดภัย Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะจัดเต็มด้วยแพ็กเกจ Toyota Safety Sense ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง Alphard Mini สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อเป็นรถครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับผู้บริหารคนทำงานรุ่นใหม่ หรือแม้แต่ผู้ที่ต้องการรถหรูขนาดกระทัดรัดสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน ภาพลักษณ์ของรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งการใช้งานส่วนตัวและการใช้งานเชิงธุรกิจ ในแง่ความคุ้มค่า Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่หลงใหลใน Alphard แต่ไม่ต้องการขนาดที่ใหญ่เกินไป ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษามีแนวโน้มจะต่ำกว่ารุ่นใหญ่ การประหยัดน้ำมันดีกว่าและการขับขี่ในเมืองทำได้คล่องตัวมากขึ้น โดยสรุปแล้ว Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความสบายเทคโนโลยีและความคล่องตัวได้อย่างลงตัวเป็นรถที่สะท้อนแนวคิดใหม่ของ Toyota ในการทำรถหรูให้เข้าถึงง่ายขึ้น และหากรุ่นนี้ถูกผลิตจริงก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดเอเชียและตลาดโลก ก่อนจบคลิปนี้หากคุณชอบเนื้อหาแนวรีวิวรถเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Thunder Reign Review เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Reign Review ช่องของเราคือพื้นที่สำหรับคนรักรถที่ต้องการข้อมูลเชิงลึก รีวิวแบบละเอียดจริงไม่อวยไม่มโนและเน้นทุกมุมมองที่ผู้ใช้รถอยากรู้ ตั้งแต่ดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะความคุ้มค่าไปจนถึงประสบการณ์การใช้งานจริง และวันนี้ Thunder Reign Review จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ นั่นคือ Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก รถ Mini MPV หรูที่ถูกคาดการณ์ว่าอาจเข้ามาเปลี่ยนภาพจำของรถครอบครัวขนาดเล็กไปตลอดกาล Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่ชื่นชอบความหรูหราแบบ Alphard รุ่นใหญ่แต่ต้องการขนาดตัวรถที่เล็กลงขับง่ายขึ้นประหยัดขึ้นและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่า แนวคิดของ Alphard Mini คือการนำเอกลักษณ์ทั้งหมดของ Alphard ไม่ว่าจะเป็นความหรูความสบายภาพลักษณ์ระดับผู้บริหารมาย่อส่วนให้อยู่ในรูปแบบที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Alphard Mini สองพันยี่สิบหก ยังคงถอดแบบความสง่างามจาก Alphard รุ่นหลักกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบแนวตั้งโครเมียมให้ความรู้สึกพรีเมียม